คนอย่าเปลี่ยน
เฮ้ยเหมียวเหมียว
เอ๋ยดื่มคนเดียวสองแก้วเลยจ้า
มีมะนาวอีกลูก เอาเปล่า
เอามึงมะนาว
เหลือสอง
เดี๋ยวกูต้องโพสต์ก่อนแป๊บนึงขอเวลา
เหลือสองสี่
สี่ห้า
โพสต์
ห้า
แปด
วิดีโอจ้ะลูกวิดีโอ
เก้า แจ็ค
วิดีโอจ้ะลูก
ไม่มีเหรอ
ก็รู้ว่าเป็นวิดีโอก็เลยต้องสวยกว่า
แม่ แม่
แม่งทำอะไรก็ได้
ไอ้ช่า
แม่กับ
โอ้ย
เก้า
ขอมะนาวแป๊บ
เร็ว
หนึ่งเก้า
เอาให้หมด เอาให้หมด
ทีเด็ดทีเด็ดมะนาว
ให้ใครทำอะไร ให้แหม่มกับก้าวทำอะไร
แหม่มเตเก้า
เซ็กซี่เวอร์
แม่มอ่าตีตูเก้า
สวยแค่สวย
โอ้ยเก๋
เฮ้ยเบาไปเปล่า
เดี๋ยวไล่กลับเยาวราช
เก้า
ได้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 
เลย
ใครแหม่มใครแหม่ม
เอาเลยสั่ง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 เลย
ก็แมมตีตูดเก้าไง
แหม่มตีตูด
แหม่ม
เก้า
เก้า
ตีจุดเก้า
เก้าไหนแม่
ใครเป็นแหม่ม
แหม่ม เก้าเก้า
เก้า
เก้าใครเก้า
มันเหมือนสะใจอ่ะ
แหม่มตีตูด
เก้า
เฮ้ย
เก้าโอ้ย
กูลืมไป
ขอ ขอดัง
จริงๆเยาวราชกับ
แรงแรงๆมึง
ดังเลยนะ
พาหุรัตน์ก็ใกล้กัน
แรงแรงๆไอ้เหี้ยแรงแรงๆเลย
เกิดการ เกิดการตีตูดกันในเวลแฟร์
ๆป้าคืนไปคืน
เยาวราชกับอะไรนะ
Thank you
ขาหู
พาหุรัตน์
ถ้ามึงจะทำอย่างนี้กับกูนะ
อ่ะพี่
พาหุรัตน์คืออินเดียอยู่เว้ย
โหพี่ต้น
หมดแล้วใช่ปะ
เยาวราชอยู่
เก้าไปยืนเลยรับกรรมรับกรรม
ไปแล้ว
แรงแรงๆนะมึง
ไปแล้ว
ใช้
เล่นกี่รอบวะพี่
นี่ใช้อุปกรณ์ได้ป่ะ
พวกเราเงียบๆพวกเราเงียบ
กูว่ามึงอะผิดมากเลยที่ให้มือครูตีตูดมัน
อันนี้เข้าห้องน้ำได้
เวลแฟร์ทำอะไรกันนะเวลแฟร์
อง โตตีตี
โกงโกงด้วยโกงใช้อุปกรณ์
กองตูดค่ะกองตูดกอง
ๆมึง
ได้ไหม
ตูด
ลงไปนั่งกันกับพื้นเลย
เขาบอกว่าให้ตีตูดไม่ได้ให้โกงตูด
นั่นแหละก็จะได้ตีได้ง่าย
อย่าว่าน็อต มิวปกป้องแล้วนะ
Your friends นี่ใช่ไหม
เอา
แรงแรงๆมึง
ร่วมสาบานกัน
อ้าว
โอ้ยเนี่ย
แล้วนะเว้ย
โอ้โห
เบา
แค่นี้